สวัสดีครับสวัสดีครับกระแส่ดูก็คือกระแสนะครับมาจากดําดงใช่ไหมครับคือแบบฟีเวอร์มากๆเลยในติ๊กต็อกนะจนเป็นไวรัลอะไรหลายคนก็มาโอ์แต่งตัวเป็นดําดงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เราแสดงมานานแล้วนะครับกระแสที่เราได้ก็คือ คนในโซเชียลเนี่ยรู้จักริเกกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับและก็หันมาดูลิเกกันมากขึ้นแลหลายคนที่ไม่เคยสนใจลิเกก็หันมาดูลิเกอะไรอย่างงี้ครับจนตอนนี้แบบคนดูในไลฟ์ if, ในเพจแบงค์สอนก็เป็นหลักหมื่นหลักสามหมื่นหลักสี่หมื่นคนอะไรยงนี้แล้วก็คนดูใน YouTube ก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้แม่รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่วัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นอะ่ะหันมาดูลิเกกันมากขึ้นครับและก็ และหลายคนก็ชอบด้วยพอมาดูแลแบบติดนิเกะไปเลยอะไรอย่เงี้ยครับอานอะไที่เราก็เหมือนเ,เป็นหัวหน้าวงเนอะแต่คนทีค่คอยดูแลน้องๆสัดการทุกคนในวงทั้งหมดในวัา27ปี งงค,คือแบงค์โชคดีครับตอนนี้แบงค์มีคุณแม่ดวงแก้วแล้วก็พี่น้ำเพชรนะครับรวมไปถึงพี่เขยช่วยกันมาดูแลบริหารจัดการนะครับลหลายคนก็คุณแม่ก็ดูแลเรื่องการเงินแล้วก็ดูแลเรื่องการรับงานนะครับส่วนพี่สาวและก็พี่เขยเนี่ยจะดูแลในเรื่องของบุคลากรพวกเวทีเครื่องเสียงอะไรครับส่วนแบงค์เนี่ยก็มีหน้าที่เป็นนักแสดงนำแล้วก็ทำผลงานด้านหน้าเวที ให้แฟนคลับทุกคนเนะี่ยที่มาดูเราในแต่ละคืนนะ่ะประทับใจให้มากที่สุดะอย่างแบบว่าอย่างมปีที่ผ่านมากับปีแนวความแตกต่างข,างข,างขางองคณะขอนเราเรเป็นยังไงบ้างคะคือถ้าพูดถึงความแตกต่างนะครับลิเกเราอะ่ะเรื่องของงานแสดงครับเราเรามีมีตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ก็คือกระแสในโลกของโซเชียลที่มีแฟนคลับ มาดูออนไลน์มากขึ้นอันนี้คือที่เปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดแบบมากๆเลยรวมไปถึงแฟนคลับที่มากันแบบแน่นพื้นที่อะไรขนาดนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ก็กกว่าเยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้คือแบบเยอะมากครับใช่ครับคือไปแน่นทุกง,งานไปคุนแน่นแบบทุกงานเลยเพรคะใช่ครับตั้งแต่มีกระแสแล้วก็อะไรต่างๆนะครับก็แบบเปลี่ยนประมาณนี้ทุกทุกที่ทุกจังหวัดนะครับทหารอี่คนดูเขาก็เหมือนอายุแบบว่ารางใหญ่มากขึ้นเรือเรื่อง อะไรเงี้ยก็มีปรับเปลี่ยนให้เข้ากับทุกสมัยหรือว่าคนดูจะยังไงบ้างเิ่มไปคคือในเรื่องเราปรับมาก็ปรับมาตามยุคตามสมัยนะครับแล้วก็จนปัจจุบันเนะี่ยเรื่องที่เราแสดงอ่ะก็ก็ดูแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับเข้าใจง่ายดูได้ทุกช่วงอายุเลยครับแล้วก็เราก็จะมีแบบตอนไหนที่เป็นไวรัลหรือมีกระแสอะไรเนะี่ยเราก็อาจจะแทรกเข้าไปในบท ในตอนแสดงแต่ว่าแน่นอนครับทุกอย่างเนี่ยการดําการร้องอะ่ะเรายึดตามหลักแบบแผนเดิมที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้ที่เราแสดงนะครับเรานําเสนอวัฒนธรรมนั่นก็คือการแสดงลิเกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการร้องการดําเนี่ยเราก็ต้องนําเสนอในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักแบบแผนไม่ให้ผิดเพี้ยนไปอะไรเงี้ย มันมีการแบบว่าดูอะไรยังไงบ้างเป็นคือในเรื่องของอันนี้ครับเป็นเป็นแบงค์ Bank ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวอะไรด้วยอะไรอย่างี้ครับในเรื่องของงานต่างๆนะครับที่ที่นู่นฟีเวอร์แหละแต่ว่าแบงค์เนี่ยก็ได้มีโอกาสแบบให้คําปรึกษาให้คําปรึกษาต่างๆแล้วก็บอกให้นุ่นอ่ะว่าต้องก็ต้องมีผู้จัดก,การหรือว่าให้ญาติก็ได้คนสนิทเนี่ยคอยมารับงานที่แบบนอกเหนือจากลิเกอะไรอย่างนี้เพราะว่าจะได้มีเวลาพักผ่อน เพราะว่าตอนนั้นนุ่นก็บอกว่าแบบโคลไม่ได้นอนเลยแบบเหมือนติดรับงานเองอะไรทั้งอินบอสทั้งโทรเข้ามาอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าได้ลองดูให้เป็นพี่สาวก็ได้อะไรก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็แจ้งรายละเอียดต่างๆไว้ใช่ครับแต่ก็ไม่กระทบกับลิเกคือคือนุน่นนะก็แบ๊ก็ให้คำปรึกษาไปเพราะว่าอย่างแบ๊กเคยถ่ายละครหรือเ,เคยมีถ่ายรายการอะไรเงี้ยครับเราสามารถที่จะแจ้งทางทีมงานได้ว่าเราขอแบบ เสร็จเวลาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้เดินทางมาแสดงลิเกต่อได้เป็นห่วงอะไรน้องด้วยคะเพราะว่าจริงๆแล้วพอน้องมาเริ่มแบบมีกระแสมีขึ้นอย่างเงี้ยก็เริ่มคอนเทนต์ตับางคนก็ว่ามาถูกต้อบางคนก็ไม่เห็นกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลครับความชอบส่วนบุคคลและจริงๆแล้วอ่ะดำดงนะครับนู่นน่ะแสดงมา5ปีแล้วนะแสดงมา5ปีแล้วครับแต่ว่าเพิ่งมาเป็นไวรัลปีนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณชอบมากที่สุด ก็มีชอบและก็ไม่ชอบแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบก็และก็ไม่ได้เห็นว่าเราจะต้องมาใช้คําพูดที่ไม่ดีใส่กันไม่ชอบก็แค่ไม่ชมต่อเท่านั้นเองครับแต่ถ้าใครชอบแล้วก็สนับสนุนกันต่อไปให้กําลังใจกันต่อไปเราได้มาษานาตอนที่เรียนหรือว่ารู้สดดึกดนมากเลยเงยก็ไม่นะครับแล้วก็ให้กําลังใจกันแล้วก็บอกว่าเอ้ยช่วงนี้มันเป็นกระแสะกําลังมาแล้วก็มันเป็นช่วงกอบโกยของนุ่น ก็เอาให้มันได้มากที่สุดแล้วก็ทุกคืนน่ะจะภาพขอเรื่องนี้ต่อต่อๆกันทุกคืนเลยแต่ว่าคนก็ยังชอบอยู่เราก็เป็นนักแสดงมีหน้าที่นักแสดงที่เขาขอเรื่องนี้เพราะว่าเราแสดงกันดีเราก็ต้องเต็มที่ในทุกๆคืนใช่ครับยอดแสดงออกมาให้ดีที่สุดแล้วพอถึงวันหนึ่งที่กระแสลดลงไปแต่แบงกก็ยังเชื่อว่าทุกคนที่รู้จักลิเกผ่านตัวดำดงเนี่ยจะต้อง ติดตามลิเกไปอีกนานแน่นอนเพราะว่าลิเกเราอ่ะมันมีหลายเรื่องมากๆเรื่องที่เราแสดงมีบางเรื่องก็ครบรถเลยดราม่าสนุกบางเรื่องก็เน้นดราม่าทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วลิเกมันมีอะไรมากกว่านั้นที่ทุกคนกําลังติดอยู่ตอนนี้ครับเดือนนี้เดือนดำดงออกแล้วและคู่เป็นดำดงวันเลยใช่ก็เป็นดำดงจนชบ้าจริงไปแล้วน่นแต่เขาบอกว่าไหวอยู่แล้วนะเขาบอกว่าไหวอยู่แล้ว ทุกคนก็ไหวครับนักแสดงทุกคนแล้วก็เรื่องนี้จริงๆเราแบงก์ออกทั้งคืนนะครับแบงกออกทั้งเรื่องเลยจนถึงฉากสุดท้ายอนะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคถ้าท่านผู้ชมเขามีความสุขได้รับความสุขกลับบ้านนี่คือคือถือว่าเราประสบความสําเร็จแล้วใช่ตัวพี่แบงค์เนี่ยนรู้สึกอย่งไรบ้างที่ตอนแรกคือเป็นตัวพี่แบงค์ที่แบบเด่ดมากๆทุกสอนแล้วนะรวันนี้มีดาวดมาดาวดําคือเรารู้สึกว่ารู้สึกดีใจครับที่ คณะเราเนี่ยและก็ลิเกเราอ่ะเป็นที่รู้จักถึงแม้ว่าไม่ได้จะผ่านจากตัวแบงก์ก็ตามนะครับในต,ตอนนี้ที่มีกระแสคือตัวน่นหรือว่าตัวดำดงนะครับ mm hmm. และรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีที่ทําให้กระแสลิเกเหมือนแบบว่ากระตุ้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งและก็ได้แฟนคลับที่เป็นวัยรุ่นอีกจํานวนหนึ่งซึ่งแบบเชื่อว่าเยอะมากๆโดยเฉพาะในโซเชียล เพราะทุกวันนี้ลิเกที่จะอยู่ได้หรือว่าอยู่ไม่ได้นะเนี่ยแปลว่าโซเชียลนะมันเป็นสิ่งสําคัญเพราะว่าวัยรุ่นยุคใหม่เนะี่ยเขาจะอยู่กับโซเชียลมากใช่ไหมครับและยิ่งตอนนี้ลิเกเป็นกระแสในโซเชียลครับมันก็จะเหมือนแบบว่าทําให้วัยรุ่นนะ่ะได้รู้จักลิเกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะเป็นผลดีต่อลิเกจะทาให้ลิเกเนะี่ยได้อยู่กับคนไทยไปอีกนานเลยและมันก็จะไม่มีวันหายไปครับวแบงก์เองะครับเห็นว่าในเรื่องมงคลก็จบไปคือไนบ้านจะเป็นอนจบ กระแสต้องจบดีมากครับเรตติ้งก็คือ7.4เลยนีเรตติ<ม>้งต่างจังหวัดน,นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรามีความสุขมากๆครับพอได้เห็นเรตติ้งเป็นแบบนี้แล้วอะรู้สึกว่าเราคุ้มแล้วก็หายเหนื่อยแล้วก็อยากจะมีผลงานใหม่ๆให้แฟนคลับได้มาติดตามกัอนอีกครับติดตัวบอกว่าแฟนคลับที่ติดตามเราเขาอยากเห็นบทบาทเราบนเวทีหรือบนละครน,น้ำ คือเขาไม่ได้บอกว่าอยากเห็นแบบไหนมากกว่านะครับแต่อย่างลิเกอ่ะทุกคนเห็นมานานแล้ว<ะ>ทุกคนดูมาหลายปีมากๆแล้วก็อยากจะเห็นในบริบทอื่นๆอย่างเช่นแสดงหนังหรือซีรีส์อะไรอย่างงี้ครับตัวแบงก์เองด้วยแบงก์ก็อยากแสดงละครอีกไม่ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็จะไดพ้พัฒนาตัวเองไปด้วยครับตอนนี้ละครติดตามูเรื่องหที่จะมาต่อหรือตอนนี้ยังไม่รู้ครับแต่ว่าน่าจะมีเป็นภาพยนตร์ครับใช่ก็เดี๋ยว วันที่เจ็ดมีนา this ก็จะได้ไปเปิดตัวแล้วครับเห็นยอน้อนรุ่นก็นอกจากพี่ตาลิเกแล้วก็เรื่องของรถขับไปตามเยอะเห็นมีสิตเต่อด้วยใช่ก็ปังมากปีนี้เป็นปีของเขาเลยเป็นปีของดำดงเลยนะครับแล้วก็ดีใจด้วยแล้วก็มีพรีเซนเตอร์เข้ามาแล้วก็แบรนด์ไหนนะครับที่สนใจนะครับก็รีบติดต่อมาที่ดำดงได้เลยตอนนี้แฟนคลับก็เหนียวแน่นมากครับ ติดตาตัวแมงเองนะคะแล้วก็ตัวดำดงด้วยอยากให้เื่อยกานรักษาแล้วก็ติดตาแบบนี้ไปนานๆไ่ที่เป็นแค่กระแสก็ฝากแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยทุกคนได้รู้จักลิเกนะคะผ่านจากตัวดำดงนะคะจนให้เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาสัมผัสกับลิเกซึ่งเป็นวัฒนธรรมของไทยนะครับพอดูแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ชื่นชอบลองสังเกตดีๆนะครับถ้าเราไม่ชอบจริงๆน่ะเราจะอดนอน ถึงตีสองทุกคืนติดติดติด,ต,ด,ต,ดติดกันหลายคืนแบบนี้ได้ยังไงนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ได้แบบลหลงไหลกับวัฒนธรรมของไทยเราไปแล้วนะครับ mm hmm. ก็คืออยากให้คนเปิดใจยอมรับนะครับ mm hmm. เปิดใจยอมรับว,ว่าจริงๆแล้วลิเกอมันมีมันสนุกจริงๆแล้ววัยรุ่นหรือว่าในทุกๆุกเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายจริงๆนะครับ mm hmm. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราช่วยกันอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยนี้หรือว่าลีเกนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะช่วยกันผลักดันให้ลีเกเนี่ยโกอินเตอร์ให้ได้ถ้าหากว่าวันไหนที่ลีเกเราดังไกลทั่วโลกแล้วนะครับจะบอกเลยว่าพวกคุณทุกคนนะครับคือกำลังสำคัญที่ทำให้ลีเกของเราไปถึงจุดนั้นได้ครับขอบคุณมากครับ